ขณะนี้กำลังตามหาคนดังนะครับ คุณคือคนดังนะครับ
เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง เมื่อนั้นก็เพิ่งไปโดนมาน้องๆกัน
คุณคือคนดังนะครับทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้เดือดร้อนอย่างหนัก อยู่ประเทศพม่าโดนตัดไฟโดนตัดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ห้ามส่งน้ำมันไป ส่วนเขมรเขาห้าม ตัดอินเทอร์เน็ตแล้ว
ว่าธรรมดาเลยเนี่ยคนนี้เป็นคน
ตอนนี้ อยู่ห้วยขวางเมื่อวานนี้ครับห้วยขวางห้วยขวาง
ห้วยขวางห้วยขวาง
ห้วยขวางครับผมพูดไทยไม่ซะผมเป็นคนต่างด้าว
มันขวาง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาที่เก็บก่อน
เมื่อวานที่ห้วยขวางครับห้วยขวาง คนจีนเทาอยู่ไม่ได้เลยครับเพราะคุณแท้ๆ คุณจำได้ไหมวันนั้นที่ผมสัมภาษณ์คุณ
ครับ
ทำให้คนดูทั่วโลก 120,000 sub
ได้
120,000 วิว
ได้กี่เหรียญเลย
ทำให้คุณโด่งดังเลยครับ คุณรู้ตัวไหมครับ ตอนนี้
รู้ครับไม่รู้ครับ
นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งต้องบินไปที่ประเทศจีน
ครับ
แล้วประเทศจีนก็ส่งรองนายกหวังจี้หรืออะไรเนี่ยหวังอี้นะ
กี่หวังยี่
มือปราบ บินมาเพราะคุณสัมภาษณ์วันนั้นทำให้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เดือดร้อนครับ
ครับ
ผมจะเอาคลิปให้คุณดูคุณทำให้
ผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์เดือดร้อน
ครับผม
คุณอยู่ยากแล้วนะคุณอยู่ยากแล้วนะอู่ชัยสิทธิ์การช่างเนี่ย
ครับผม
คุณอยู่สำโรงใต้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณพูดรอเรือรอลิงชัดๆหน่อย
ชัดเลยครับชัดเลย
ชัดนะ
รอเรือรอริง
คุณ จำได้ว่าเคยมาอู่ที่นี่ แล้วก็วันนั้นมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมา
ใช่
วันนี้ก็เลยมาติดตามผล ตกลงสรุปเพราะคุณทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์
คอลเซ็นเตอร์
เขาอยู่ไม่ได้
คอลเซ็นเตอร์ดับไปเลยใช่ไหม
ไอ้จนหม่องชิดตูเนี่ย
ขอบคุณมากเลยครับผม
หม่องชิดตูนี่ตอนนี้กำลังจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากพม่า
หม่อมที่ตูนี่มันเป็นใครมันเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหม
มันเป็นทหารพม่า แล้วมันให้ที่พักพิงแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อ๋อเหรอ
ซึ่ง รัฐมนตรีหรือนายกหรือประชาชน เขาดูคลิปนั้น ทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาอยู่ไม่ได้ เขาเดือดร้อนหนักมาก ตกลงเพราะคุณใช่ไหมคุณยอมรับใช่ไหม
มันยอมรับครับผมมาดูดิเอามาเปิดดูหน่อยผมจะได้ดูหน่อย
ตกลงแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ครับมันโชคมันมีสองโชค
ครับผมครับ ครับผม
โชคแรกก็คือ ไอโชคไม่ดี
โยกไม่ดี
คือมันโทรมาโดนคุณก็เลยไม่ได้โดนหลอก
ครับผม
แต่มันโชคดี
ครับ
ที่คุณไม่ได้เป็นนายก
ครับผม
ผมได้ยินว่าถ้าคุณได้เป็นนายกคุณจะประหารชีวิตเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าวันนั้นมันโชคสองโชคโชคร้ายกับโชคไม่ดี
ครับ
เอาต่อไปคุณ ยกโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วเปิดไปคำว่า ตอนนี้ครับเขากำลังชมผลงานตัวเองอยู่ครับ
เอางานเลย
เขากำลังฟังคลิปตัวเองอยู่ครับ
ครับผมครับผม ดีมากครับผมช่วยดูหน่อยนะครับ
<laughs>
ช่วยดูคลิปหน่อยนะครับคลิปฮาฮา
ครับ ครับผม
มีสาระนะคลิปฮามีสาระนะครับผม
ครับผม ที่ถ่ายทำวันนั้นมันเป็นเรื่องบังเอิญครับไม่ได้เตรียมกันมาก่อนครับ วันนั้นส่วนวันนี้ก็เลยย้อนกลับมาจุดที่ถ่ายทำครับจริงๆไม่ใช่สน.สำโรงใต้นะครับต้องขออภัยนะครับแต่อุปโลกขึ้นมาวันนั้น
มีสาระนะครับมีสาระ
นี่ครับ <laughs> คนที่ต้นเรื่องครับที่ได้รับโทรศัพท์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ วันนี้ได้มาเยี่ยมเยือน
ครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนครับ
ดีครับ
ถ้าโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาให้จำคล้ายๆคลิปนี้ไว้แล้วก็ด่ามันคืนครับแต่ตอนนี้คิดว่ามันคงมุดหัวมันคงมุดดินหนีแล้วล่ะครับเพราะว่าตอนนี้จีนกำลังปราบปรามอย่างหนักขอบคุณช่างครับช่างครับ
ครับผมครับผม
อู่นี้อยู่ที่อู่บางหัวเสือนะครับมีรถซ่อมเยอะแยะเลยครับ ฝากเอารถมาซ่อมนะครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ